สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านนะครับ ฟีเวอร์อีหลีครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทั้งจังหวัดหนองบัวลำพูนครับพี่น้องนะครับป้าดแห่เบิงโตเกียวมิวสิกเนี่ยตลาดแทบแตกครับ อ่าล่าสุดบอสบิ๊กโพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าหนองบัวลำพูรักค่ายโตเกียวมิวสิกมากๆ แสดงวันนี้ดีใจมากคนหลายพันเลยนะครับ แล้วก็โพสต์แบบซี่นะครับ แล้วเราก็โพสต์อีกว่าไม่เคยได้ยินคำว่าผิดหวัง เวลาที่จ้างค่ายโตเกียวมิวสิกป๊าดทุกท่านนะครับ เบิ่งเอาโลดครับ คนเต็มอัญญะ อันนี้บ่แม่นย่องเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสร้างภาพบ่แม่นว่าใส่มุมกล้องเด้ทุกท่านนะครับ หาถ่ายแต่มุมคนหลายๆนะครับ หาถ่ายแต่มุมบางมุมที่ ให้มีคนหลายๆประมาณนี้บ่แม่นครับพี่น้องนะครับ อันนี้ถ่ายมุมใดเนี่ยคนก็เต็มอาญาโลดพี่น้องนะครับ เอาเป็นว่าบ่มีหม่องยืนนะครับที่หนองบัวลำพูนนะครับ เอฟ ซี นะครับบอกว่าข่อยเนี่ยไปเบิ่งนะครับแล้วก็ว่าสนุกนะครับ บางคนก็ว่าบอสบิ๊กเนี่ยเป็นกันเองนะครับพอจบงานเนี่ยก็ลงมาถ่ายรูป คนก็แห่ถ่ายรูป ตอนขึ้นเวทีคนก็แห่ไปที่ถ่ายรูปขอลายเซ็นกับพี่น้องนะครับ จังคนนี้ก็บอกว่า คนดีมีแต่คนฮักนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าชอบทุกโชว์ของศิลปินค่ายนี้เลยนะครับ บางคนก็บอกว่า เอฟ ซี โตเกียวมาตั้งแต่เกิดป๊าดพี่น้อง ลูกเล็กเด็กแดงยันผู้เฒ่าผู้แก่ครับ มักหลายครับพี่น้องนะครับ เบิ่งเอาโลดอีกคนหนึ่งก็บอกว่ารักโตเกียวนะครับ พร้อมกับโพสต์รูปภาพอยู่หน้าเวทีเจ้าของพร้อมครับพี่น้อง บางคนก็บอกว่าขอให้เจริญนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า คนดีไปใส่ก็มีแต่คนฮักนั่นละนะครับ บางท่านก็บอกว่าซุปเปอร์สตาร์นะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอันดับหนึ่งนะครับ บางคนก็ยกโป้ให้ คนนี้ก็บอกว่า ฮักค่ะสั้นๆนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคนเยอะมากค่ะบอสบิ๊กนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าป๊าดนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า อยู่บ้านก็เต้นตามเด้อ กินทุเรียนไปน้ำเต้นไปน้ำเบิ่งค่ายโตเกียวมิวสิกม่วนๆจ้าป๊าดทุกท่าน คนนี้ถ่ายรูปบักทุเรียนมาพร้อมครับปาโถคักอีหลีครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า ยินดีด้วยนะ กระแสแรงจริงๆนะครับ บางคนก็บอกว่านี่ไง คนเยอะขนาดนี้นะครับ อีกฝั่งจะอิจฉาไหม อุ้ย อันนี้ก็ บ่แน่ครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าโตเกียวมิวสิกสุดปัง ท่านนี้ก็บอกว่าได้ถ่ายรูปกับบอสด้วยขึ้นเวทีด้วยนะ ตัวจริงน่ารักมากๆค่ะป้าดพี่น้องนะครับ นั่นละครับทุกท่านนะครับ ความดี ความจริงใจ ความน่าฮักนะครับ แล้วก็เป็นกันเองนะครับของบอสบิ๊กเนี่ยทำให้ FC เนี่ย มักครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่ไสเนี่ยก็มีคนตามไปเบิ่งเยอะแยะมากมายนะครับเว้าหลายก็สิหาว่าย่องคันแท้บ่แม่นครับพี่น้องเบิ่งเอาโลดครับ ทุกท่านนะครับ หนุ่มอ๋องได้ข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวที่มีข่าวสารมาอัปเดตดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากกับพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ